คนเราเกิดมาไม่เหมือนกัน ดังคำกรที่จะพูดให้ท่านทั้งหลายฟัง ในขณะนี้ บ้างเกิดมาทั้งรูปสวยทั้งรวยทรัพย์ จิตน้อมรับในพระธรรมไม่นิ่งเฉย ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบน่าชมเชย ขอเฉลยว่าเป็นสุขทุกข์ไม่มี บ้างเกิดมาทั้งรูปสวยรวยทั้งทรัพย์ แต่จิตกลับเศร้าหมองไม่ผ่องสี ขาดทั้งศีลขาดทั้งทานผ่านสิ้นดี หัวใจมีแต่ตัณหาหน้ามืดมน บ้างเกิดมาทั้งไม่สวยไม่รวยทรัพย์ แต่จิตกลับผ่องใสไม่สับสน มีทั้งศีลมีทั้งทานไม่ผ่านคน เพราะฝึกตนธรรมะช่วยดูสวยงาม บ้างเกิดมาไม่สวยแต่รวยทรัพย์ มีปานนับมีปานนับ หนึ่งสองสาม ไม่ตนีเหนียวแน่นดูแสนงาม แม้รูปสามแต่ใจดีมีเมตตา บ้างเกิดมารูปสวยไม่รวยทรัพย์ แต่จิตกลับลุ่มหลงในตัณหา ใช่รูปสวยหลอกลวงปวงประชา สวยแต่หน้าใจชามใจช่างสาม ไม่งามเลย บ้างเกิดมาโง่เขลาเบาปัญญา เป็นใบ้บ้าน่าสงสารนะท่านเอ๋ย ไม่รู้บาปบุญคุณโทษประโยชน์เลย เจ้าสามเชยรับกรรมชั่วตัวทำมา บ้างเกิดมาตาบอดมองไม่เห็น มันก็เป็นเพราะกรรมอย่ากังขา ทำกรรมชั่วจึงติดตัวตามตนมา ต้องก้มหน้าทนทุกข์ไม่สุขใจ บ้างเกิดมาเน่าเศร้าแสนแขนขาขาด หน้าอนาถชาติก่อนอย่าสงสัย เคยตัดแขนตัดขาสัตว์ใดๆ ชาตินี้ไซร้ต้องรับกรรมทำมานาน บ้างเกิดมามีนิสัยที่เรียบร้อย ดูอ่อนช้อยกิริยา น่าสงสาร ทั้งวาจาหรือก็หวานปานน้ำตาล แต่สันดานในหัวใจหาใช่คน ปากนั้นหรือปราศัยใจเชือดคอ คำหวานล่อผู้อื่นให้สับสน หาประโยชน์นานามาใส่ตน ช่างช่อฉนอับเฉาน่าเศร้าใจ บ้างเกิดมามีนิสัยไม่เรียบร้อย อะไรหน่อยพูดผงผางช่างหวั่นไหว แต่เป็นคนที่ดีมีน้ำใจ ปัญญาไวคอยช่วยเหลือเกื้อกูลจริง บ้างเกิดมามีนิสัยชอบฆ่าสัตว์ จิตประวัติแต่เนื้อเขาผีเข้าสิง ไม่ว่าสัตว์เหล่าใดฆ่าก็ยิง ใจบาปจริงน่าอนาถขาดปัญญา บ้างเกิดมามีนิสัยชอบในกาม งามไม่งามเมื่อได้เห็นเกิดตัณหา ทำทุกอย่างเพื่อให้ได้คนนั้นมา สมอุราแล้วก็ทิ้งหน้าชิงชัง บ้างเกิดมามีนิสัยชอบความสวย รวยไม่รวยข้าก็แต่งให้สมหวัง แต่งให้สวยให้งามเพื่อความดัง ก็เพื่อเพราะหวังให้คนอื่นเขาชื่นชม บ้างเกิดมามีนิสัยหลงในยศ จะพูดปดเขาก็ยอมน่าชื่นชม น่าชื่นนาคืนขม จะเสียทรัพย์เงินทองของนิยม จะตรอมตมเพียงใดขอได้มัน บ้างเกิดมามีนิสัยใจอิจฉา กายวาจาทุจริตน่าขบขัน ใครได้ดีมีสุขทุกฉับพลัน คิดกีดกันคิดทำลายน่าอายจริง บ้างเกิดมามีนิสัยใจบริสุทธิ์ เห็นมนุษย์ทุกข์ยากไม่อยู่นิ่ง เข้าช่วยเหลือจุนเจือด้วยใจจริง ช่วยทุกสิ่งให้พ้นทุกข์เขาสุขใจ ขอทุกท่านจงคิดพิจารณา ว่าตัวข้ามีอยู่ในข้อไหน แม้นดีแล้วจงทำดีกันต่อไป แม้นถูกใครก็ขอโทษโปรดอภัย นี่คือคนเกิดมาแต่ละสิ่งแต่ละอย่างพิจารณาเอาเองเด้อผู้ใดถือข้อใด